เราเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมครับ เวลาที่เราใช้คอมพิวเตอร์หรือว่า PC นะครับ ท่องไปยังเว็บไซต์ต่างๆ หรือไปยังโซเชียลต่างๆ แล้วเขาให้เราสแกน QR code เพื่อเข้าไปลงทะเบียน ไปสมัครบริการต่างๆ แต่เราไม่สะดวกเพราะเราไม่มีมือถือใกล้ๆ บริเวณแถวนั้นนะครับ จะทำอย่างไรดีนะครับ วิธีการก็แสนจะง่ายดายนะครับ ก่อนที่เราจะรับชมนะครับ อาจารย์ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ความรู้ดีๆนี้ให้กับท่านอื่นด้วยครับ เรามาดูวิธีการกันเลยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นวิธีการที่ง่ายและสะดวกมากๆเลยนะครับ สมมุติว่าตอนนี้นะครับ ก็ขอให้เราทำการเปิดเว็บไซต์ google.com หรือ google.co.th นะครับ จากนั้นทำการลงทะเบียน หรือว่าทำการล็อกอิน Google ของเราให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นครับที่หน้าแรกของ Google นั้นนะครับ เราจะพบรูปเป็นเหมือนกล้องถ่ายรูปตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลย จากนั้นครับวิธีการเข้าไปยังลิงก์ของตัว QR code นั้นสามารถทำได้ 2 วิธีการนะครับ วิธีการแรกนะครับก็คือหากเรามีลิงก์ของ QR code นั้นนะครับ ที่เราได้ทำการดาวน์โหลดลงมาแล้วนะครับ เราก็สามารถคลิกรูป QR code ได้เลยนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ อาจารย์จะเลือก QR code ตรงนี้นะ ที่เราทำการเซฟมาเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ เพียงแค่เราอัปโหลดรูปขึ้นมา เราก็จะเจอลิงก์ของ QR code ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถไปยังเว็บไซต์นั้นได้เลย หรือเราจะทำการ Copy QR code นี้เก็บไว้ก็ได้นะครับ สมมุติว่าอาจารย์จะลองคัดลอก URL นี้เก็บไว้นะครับ แล้วลองมาเปิดอีกแท็บหนึ่งไปยังลิงก์ที่เขาระบุมาแบบนี้นะครับ ก็สามารถทำให้เราเนี่ยเข้าสู่เว็บไซต์ไปทางที่ระบบนั้นเขาระบุไว้แบบนี้ก็สามารถทำได้นะครับหรืออีกวิธีการหนึ่งนะครับ สมมุติว่าเราไปยังตัวโซเชียลมีเดียต่างๆเขาโชว์แบบนี้มานะครับ เราอยากลงทะเบียน แต่เราไม่เห็นลิงก์ในการเข้าไปลงทะเบียนเลย มันไม่สะดวกสำหรับเรานะครับ วิธีการแบบนี้แก้ไขยังไงนะครับ ก็ง่ายมากครับ ก็ให้เราทำการคลิกเมาส์ขวานะครับ แล้วทำการคัดลอกที่อยู่ลิงก์ของรูปภาพนี้นะครับแบบนี้นะครับ คัดลอกที่อยู่ของรูปภาพนะครับ กลับมาที่ตัวระบบ Google ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับนะแล้วกลับมาที่ตัวคลิกที่รูป Search by Image นะครับเราจะทำการวางลิงก์นะครับที่เราได้ทำการคัดลอกมาเมื่อสักครู่นะครับ ลิงก์นี้อาจจะเป็นลิงก์ถึงรูปJPEG PNG ได้หมดนะครับ หรือเป็นลิงก์รูปภาพนะครับ กดปุ่ม Search ครับ เห็นไหมครับ เขาจะโชว์รูปภาพนั้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็จะเห็นลิงก์ ของ QR code ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถไปยังเว็บไซต์เพื่อลงทะเบียนกิจกรรมต่างๆ ที่เราสนใจได้เลยนะครับ หรือจะคัดลอก URL เพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ต่อไปก็สามารถทำได้นะครับ หรือส่งให้เพื่อนๆของเราก็สามารถทำได้นะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นบน PC นะครับ ในกรณีที่เราไม่มีมือถือที่จะสแกนรูปภาพนะครับ เราก็สามารถใช้ Google หรือที่เขาเรียกว่าเป็น googleLens นะครับ หรือว่า Google Image นะครับ ในการที่จะเข้าไปยังลิงก์ปลายทางได้นะครับ วิดีโอคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลาย ๆ ท่านนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็ติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอคลิปความรู้ถัดไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ